เบอร์โทรศัพท์มือถือตัวสุดท้ายลงท้ายด้วยเลขอะไร บอกนิสัย บอกชะตาชีวิตได้ เช็คเบอร์โทรศัพท์กันด่วน ทายนิสัยจากเลขตัวสุดท้าย รับรองแม่นมากๆ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย ดีหรือร้ายให้รีบดู สามารถทำนายชีวิตหรือนิสัยของเราได้ ตรงหรือไม่ มาดูกันค่ะ ตัวเลขตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือทำนายบอกได้ มีดังต่อไปนี้ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลข0 0 หมายถึงความไม่มี ศูนย์เปล่า สูญเสีย สูญสิ้น ผิดหวัง ทั้งการงาน เงิน ความรัก และสุขภาพ ชีวิตจึงไม่ค่อยมีความสุข งานการไม่ก้าวหน้า พบเจอแต่ปัญหา การเงินใช้จ่ายมาก เงินหามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บ ความรักก็มักไม่สมหวัง ด้านสุขภาพก็ป่วยไข้จากโรคที่หายช้า ชีวิตมักพบเจออุปสรรคมากกว่าคนอื่น แต่ก็เป็นคนค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของคนอื่น ยิ่งถ้าเป็นคนที่รักหรือรู้จักสนิทสนมด้วย จะยิ่งใส่ใจยอมทำตาม และยอมทำทุกอย่างให้ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลข1รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี เที่ยงตรง หนักแน่น มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ใจกล้า มีความเป็นผู้นำ ตัดสินใจเร็ว เด็ดขาด มีความคิดสร้างสรรค์ดี สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดี ทำอะไรต้องมีเหตุผลรองรับเสมอ ปากเป็นเอก เจรจาเด่น มีเสน่ห์ในการพูด แม้พูดจาผงผาง แต่ก็จริงใจ ไม่มีพิษภัยอะไร เลขนี้เสริมความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ เพิ่มความมั่นใจ แต่มีข้อเสีย บางทีก็เชื่อมั่นตัวเองเกินไป จนไม่รับฟังความเห็นของผู้อื่น ดื้อรั้น เผด็จการ ใจร้อน ไม่ง้อใคร เชื่อมั่นความคิด มีความมั่นใจในตัวเองสูง โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลข2เป็นคนมีเสน่ห์ อ่อนหวาน น่ารัก มีจิตใจเมตตา เข้าอกเข้าใจในสิ่งต่างๆ เป็นคนใจดี ขี้สงสารคน คำพูดมีเสน่ห์ มีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เห็นใครลำบากเดือดร้อน ต้องเข้าไปช่วยเหลือตลอด ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อย่างน้อยก็ให้กำลังใจ และให้คำปรึกษาได้อย่างดีเยี่ยม เป็นคนมีเสน่ห์ โดยเฉพาะคำพูด ชอบมองโลกในแง่บวกเสมอ แต่ข้อเสียเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่าย ขี้น้อยใจ ขี้กังวล โลเล ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาด อ่อนไหวกับอะไรง่ายๆ บุคลิกภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ภายในอ่อนไหว โทรศัพท์มือถือเลขตัวสุดท้าย หมายเลข 3 เป็นคนมีความกล้า ขยันอดทน เปี่ยมด้วยพลัง กระตือรือร้น อดทนต่ออุปสรรค คล่องแคล่ว ว่องไว มุมานะในเรื่องต่างๆ สายลุย รักการผจญภัย ชอบท่องเที่ยว ตัดสินใจเร็ว เป็นคนกล้าได้ กล้าเสีย มีความกระตือรือร้นสูง ทำอะไรต้องทำให้เสร็จ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ว่าเรื่องการงาน เงิน หรือแม้แต่ความรัก นิสัยออกแนวซ่าๆ ไม่กลัวใคร เสียงดัง พูดตรงไปตรงมา แต่ข้อเสียจะเป็นคนโมโหรุนแรง บ้าพลัง จนอาจทำให้ขาดสติ ชอบกิจกรรมท้าทาย กิจกรรมตื่นเต้น เร้าใจ เช่น กีฬาแรงๆ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลข 4 ฉลาด หัวไว ปากไว เป็นคนช่างเจรจา ค้าขายเก่ง พูดแล้วดึงงาน ดึงเงินมาให้ ฉลาดทำมาหากิน หัวไว มนุษยสัมพันธ์ดี พูดจามีเสน่ห์ เลขเหมาะกับผู้ติดต่อเจรจาธุรกิจ รักอิสระ เป็นคนบุคลิกคล่องแคล่ว เจรจาไหลลื่น มีไหวพริบ สนุกสนาน มีเพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนรักเพื่อน มีเพื่อนมาก ชอบประนีประนอม สื่อสารดี ไม่ว่าการพูด การเขียน การค้าขาย แต่ข้อเสีย ระวังก่อศัตรู เพราะปากเป็นเหตุ แนะนำว่าก่อนพูดควรคิดก่อนพูด บางครั้งพูดมาก พูดไปเรื่อย พูดในสิ่งไม่ควรพูด จนเสียเรื่อง โทรศัพท์มือถือ ตัวเลขสุดท้าย หมายเลข 5 เป็นนักคิดชั้นยอด มีสติในการดำเนินชีวิต ใจดี ยุติธรรม ฉลาด เรียนรู้เร็ว มีทักษะดี แสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ และมีบุคลิกน่าเกรงขาม น่าเชื่อถือ จิตใจเที่ยงธรรม เป็นคนชอบใช้เหตุใช้ผล เป็นคนเข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรม พูดจามีเหตุมีผล มีหลักการ เป็นที่ปรึกษาที่ดี แก้ปัญหาต่างๆได้ดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่ข้อเสีย เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง ดูเหมือนจะดื้อ เปลี่ยนแปลงยาก หัวโบราณ สันโดษ ยุติธรรม สุดโต่ง เพราะเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะพิสูจน์ให้เป็นที่พอใจ โทรศัพท์มือถือ ตัวเลขสุดท้าย หมายเลข 6 เป็นคนน่ารัก มีเสน่ห์ อารมณ์ดี รักสวย รักงาม ใครเห็นก็อยากเข้าใกล้ มีศิลปะ มีความสุนทรี รสนิยมดี ความรักเด่น ทันสมัย เป็นคนเจ้าสำราญ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมาก คลั่งสังคมราตรี ชอบเที่ยว ปาร์ตี้สังสรรค์ เสียงเพลง เสียงดนตรี เป็นคนพร้อมให้ความรักกับผู้อื่นทุกเมื่อ แม่พระพ่อพระตัวจริงนี่เลย แต่ข้อเสียติดหรู ฟุ่มเฟือย มีเงินเมื่อไหร่เก็บไม่ค่อยอยู่ ใช้เงินเก่ง ไม่เหลือเก็บ พร้อมสร้างความสุขให้ตนเอง ชอบความสบาย ไม่ค่อยอดทนสู้กับความยากลำบาก โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลข 7 เป็นคนมีมานะ ถึกทน อดทนสูง มีความรับผิดชอบสูง สามารถทนกับความกดดัน ทนต่อความเหน็ดเหนื่อย หรือทนต่อความยากลำบากได้ดี ชอบวางแผน หรือคิดมากบ่อยๆ จนเป็นทุกข์ ชีวิตมักพบเจออุปสรรค ทำงานก็เหนื่อยกว่าคนอื่น และเครียดวิตกกังวลตลอดเวลา จริงจังกับชีวิตอยู่เสมอ มีระเบียบวินัย เคร่งครัด หนักเอาเบาสู้ มุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆ แต่ข้อเสีย วิตกกังวล เครียด เหน็ดเหนื่อย เก็บกด เวลาโกรธมากๆ อาจขาดสติ รักจริง เกลียดแรง ต้องระวังเรื่องความโกรธ โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลข 8 เป็นคนมีวาสนา หาเงินเก่ง ฉลาด ทันคน จอมแผนการ รักเพื่อน ชอบเข้าสังคม ปรับตัวได้ทุกระดับ ใจกว้าง มีน้ำใจ ใจป๋า กล้าได้ กล้าเสีย ใจถึง กล้าเสี่ยง นักเลงนิดๆ คำนึงถึงผลลัพธ์ที่ต้องการมากกว่าวิธีการว่าจะถูกต้องหรือไม่ มีชั้นเชิง เล่ห์เหลี่ยมเยอะ ซิกแซกเก่ง รู้หลบเป็นหลีก ทันคนอื่น เชื่อมั่นตัวเองสูง แต่ข้อเสียคือ อารมณ์ร้อน หรือลุ่มหลงมัวเมาสิ่งรอบตัวได้ง่าย กิเลสตัณหาต่างๆ เงินรั่ว หูเบา หลงตัวเอง เชื่อคำคนง่าย ยิ่งคำพูดหวานๆ ยิ่งหลง เก็บเงินได้ยาก มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด โทรศัพท์มือถือ เลขตัวสุดท้าย หมายเลข 9 เป็นเลขมงคล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองให้คลาดแคล้ว ได้ความสำเร็จอย่างน่ามหัศจรรย์ มีวาสนาบารมี เคราะห์ภัย แคล้วคลาด ปลอดภัยได้ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง มีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูง ความคิดสร้างสรรค์ดี เป็นคนมักมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ดี ชอบความสงบมากกว่าความวุ่นวาย ชอบทำตัวเหมือนคนโบราณ เป็นผู้ใหญ่เกินอายุ แต่ข้อเสีย เป็นคนช่างคิด ใช้ความคิดนาน อาจล่าช้าไปสักนิด นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ